ก็กูเป็นประธานใหญ่ไงกูก็ต้องใช้รถดีๆดิ จะมาให้ใช้รถกระจอกกระจอกอย่างสะใภ้เล็กอย่างมึงได้ยังไงล่ะอีบ้าปากมึงว่างมึงก็แดกขนมครกเข้าไปดิ
ไม่แดกเองล่ะคะ
กูไม่แดกขนมครกมึงไม่รู้ไง ควายเผือกเอ้ย
กลับมาจุดพลุเสียงดังปังปังปังและเป็นไวรัลอย่างมากสำหรับ daddy ขยี้ใจอย่างคุณอ่ำอัมรินทร์กับตำนานเครื่องด่าอัตโนมัติทั้งวลีเด็ดไม่กินขนมครกหรืออีควายเผือกโด่งดังชั่วข้ามคืนแบบนี้เห็นทีไม่เผือกไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่กล้าด่าพี่ก้องแก
มันนานแล้ว
ช่วงนี้เป็นทำ
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force แฟนๆรายการค่ะวันนี้ก็มีนัดนะคะไปเผือกกับคุณพ่อสายเท่ค่ะพี่อ่ำอัมรินทร์นะคะต้องรีบไปนะกลัวไม่ทันค่ะก้องเลยเลือกใช้รถคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max Highlander ค่ะด้วยเครื่องยนต์ 2.2 DDI Max Force นะคะเรียกว่าทรงพลังมากๆเลยพร้อมลุยนะคะทุกที่เลยทำให้ก้องเนี่ยมั่นใจนะคะแล้วก็สนุกมากในการขับขี่ครั้งนี้ค่ะบอกก่อนมี่ค่ะ Isuzu D-Max Highlander ค่ะ
เสิร์ฟหอยเสิร์ฟหอยสิเสิร์ฟเลยเหรอเสิร์ฟแล้วเขาไม่กิน
เธอเสิร์ฟสิ เธอเสิร์ฟสิ
โอ้ยจะเอาอะไรก็เอาเถอะ
อ่ะ หอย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 กลับจากตราดผัดกับโหระพาค่ะ
หอยอะไรแล้ว
หอย
แข็งมันไม่
เฮ้ยแล้วนี่เธอเอาหอยสดอย่างนี้มาให้ฉันกินได้ยังไงเนี่ย
มันเหม็นเหรอคะ
หอม
ถ้าคุณไม่ชอบอย่างอื่นนะคุณอ่ำขา
ผมไม่ชอบหอยเปลือกแข็งอ่ะผมอยากจะมีหอยแบบเปลือกนุ่มๆหน่อยได้ไหม
ได้
โอ้โห
ไปเดี๋ยวพาไปอีกโต๊ะหนึ่งอันนี้เปลือกนิ่มมา
พาไปดูเลย ก็
ก
นิ่มกว่านี้ก็อาจจะเป็นหอยนางรม
โอ้ขอสักสำนักหนึ่งเถอะ
เขาบอกเหมือน เขาบอกแบบนี้นะไปไหนมาไหนนะคุณอ่ำมีแต่คนอยากให้ด่าจริงป่ะ
เอาไปด้วยได้ปะ ครับ จริงพี่ช่วงนี้ครับ
คุณด่ามาสิคุณด่าเพิ่มมา
พี่อ่ำด่าหนูหน่อยค่ะพี่อ่ำ
คุณด่ามา
พี่
อีควายแก่อย่างนี้
ค่ะ
ไม่
อีควายเผือก
เขาด่าพาเมล่าบริฉันไง
อ๋อ
พี่ก็ได้ขาวอยู่เหมือนกันนะ จริงๆผมไม่กล้าด่าพี่ก้อง
ทำไมฮะ
พี่ก้องคือแบบหนึ่งในตำนานของชีวิตผม
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ยโอ
เมื่อสัก้ เกือบ30 ปีแล้วนะพี่
อุ้ยตายแล้วอ่ำ
แกช่วงนี้เป็นทำ
หน้าอ่อนไหม
ดีพี่
จริงเหรอหน้ายังอ่อนอยู่เหรอ
จริง
พี่อ่ำดังมากกับพี่พาเมล่าทุกคนคือแบบว่าเจอ
ครับ
มาก
แล้วคือแบบโอ้โหอยากให้ด่าแล้วคือเป็นไวรัลถ้าเห็นใน TikTok นะคือแบบโอ้โหแบบคลิปแบบเยอะมาก
ครับ
ปลื้มแค่ไหน
กระแสปลื้มไหมเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห ก็ดีใจนะพี่นะที่เวลาไปไหนมาไหนจากคนที่แบบเคยรู้จักเราอยู่แล้วเลยก็เจอก็มันผ่านก็ มีเสียงเดินสวนกันก็จะแบบเออพี่อ่ำนี่หว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เดินสวนกันไปแต่ตอนเนี้
ไอ้
เดินปะทะหน้ากันต้องวิ่งมาแล้วพี่ขอถ่ายรูปหน่อยบางคนก็มาขอด่าหน่อยพี่ด่าหนูหน่อยอะไรเงี้ยตอนแรกๆก็ด่าให้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ตอนหลังเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะเลยเถิดไปเพราะว่ามันก็มีคนทั้งชอบและคนที่ไม่ชอบด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็
อ่า อืม อืม อ๋อ
ค่ะ
คิดว่ามันเป็นกระแสในช่วงเวลาหนึ่งที่ละครมัน on air เดี๋ยวมันก็คงจะส่างไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ถามหน่อยสิที่ออกอากาศไปเนี้ยคุณด่านี่คือในบทป่ะหรือคุณอิมพอไว้เอง
ในบทครับผม ในบทเลยเคยพูด
เดี๋ยวก่อนนะหนูคุยกับพี่พาเมล่าพี่พาเมล่าบอกว่าอ่ำไม่เคยตรงสคริปต์เลย
จริงไหม
ก็จริงครับก็
แล้วคุณคิดได้ยังไง
คือเวลามันทะเลาะกันในครอบครัวเหมราชสิริเนี่ยพี่มันก็จะมี มันไม่สุดอ่ะมันด่าในบทแล้วมันยังเหมือนกับมันไม่บ้านอ่ะถ้าบ้านมันต้องมี
อ๋อ
คำสร้อยคำเสริมอะไรอีกหน่อยผมก็เลยจะว่า
อ่า
อย่างเดียวมันก็ควายทั่วๆไปอะไรเงี้ยอย่างเห็นพี่พาเมล่ายังขาวสวยๆดูเลอค่าผมก็เลยบอกว่าอีควายเผือกดีกว่าเพราะว่า
อืม อ๋อ
อีควายเผือกไม่มีราคา
อ๋อสูงหน่อยแต่ก็เป็น
สูงสักกว่าควายทั่วไป
เออ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยค่ะ
แต่รายการก็จะ
โอ้ยหยวกกล้วย
อ้าวแล้วนี่แล้วนี่แล้วนี่ล่ะ
โอ้ยนี่ก็มาทำหน้าตายังกับเขียดหลงโอ่ง
เนี่ย
เขียดมันจะผอมๆหน่อยไงเวลามันหลงโอ่งแล้วหน้าจะงงๆหน่อย
เออ นี่เหมือนเป๊ะ
เออ
โอ้ย จากคำด่าเนี่ยเขาด่าไม่หยาบแบบด่าแบบน่ารักเลยนะทำให้คิวเขาแน่นมากแน่นกับลูกอีกจริงป่ะ
ก็ตอนนี้เวลาจะเจอลูกก็น้อยอยู่แล้วครับลูกเองลูกสาวน้องแอลลี่ก็งานก็เยอะนัดกันทานข้าวก็ต้องแบบ
เออ
เดือนหน้าว่างวันนี้นะถ้าว่างชนกันก็ได้เจอกันก็ได้ทานข้าวด้วยกัน
นี่ลูกสาวขอคิวพ่อนะ จะเจอต้องขอคิวนะอ่ะไปกินตรงนู้นดีกว่าไป
กินอะไรมีอะไรหอยเหรอ
มีหลายอย่างอาหารเยอะมาก
มีหอย สารพัดของกินเหมือนหอยนี่แหละ
มา
โอ้ย
นี่มากินกันต่อเลยนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน 1700 Terrace Bar and Restaurant นั่นเองอยู่ตรง
ซอยโยธินพัฒนา
นี่อันนี้หอย
หอยตลับผัดโหระพา
พาสต้าเนื้อปูคอหมูย่างคั่วพริกเกลืออันนี้เป็นยำขนมจีนปลาทูเนี่ยจากแม่กองพี่อ่ำเอาจริงๆนะหลายคนก็คิดถึงพี่อ่ำเพราะหายไป 7-8 ปีใช่ป่ะคะ
คือมีละครเล่นตลอดอะครับแต่มันก็เป็นละครที่เป็นตัว5ตัว6อะไรไปอะครับแต่เรื่องนี้เป็นพ่อพระเอกมันบี้กับพระเอกอะครับเรื่องสายรักสายเลือดอะมันก็เลยได้เห็นงานเยอะหน่อย
อ๋อแต่เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้คือป่วยหนักจนถึงขั้นใส่กางเกงไม่ได้
จริงเหรอพี่อ่ำ
อะไรบวมคะ
<laughs> มีพิธีกรแบบนี้ในโลกด้วยเหรอเนี่ย ไม่ใช่แค่นอนครับผม
ป่วยหนักถึงขั้นใส่กางเกงไม่ได้แปลว่าอะไรบวมคะ
เอองงอ่ะ
มื
ฮะ
อบวมมือบวมจากอาการอักเสบของกระดูก ที่รุนแรงมากและไม่มีสาเหตุชื่อโรคมันคือรูมาตอยด์
โอ้ยน่ากลัวมากรูมาตอยอะ
ใช่ ถ้าอาการหนักสุดเนี่ยเจ็บปวดมากแล้วนิ้วมือตามข้อกระดูกเนี่ยจะออกใช่ออกแตกเป็นลูกเป็นหน่อมาเหมือน
ยึดหมด
เออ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 ใช่ใช่ใช่
ลองกองเลยอ่ะทรมานมาก
เฮ้ยโอ้โหย
คุณเป็นได้ยังไง
โรคนี้ไม่มีสาเหตุแต่สันนิษฐานนะครับน่าจะเกิดจากการใช้ชีวิตของเราในความสมบุกสมบันใช่ในช่วงเวลานั้นใช่ตอนนั้นคิดว่าตัวเองเป็นโรคเกาต์จนไปงานอีเวนต์หนึ่งชื่ออีเวนต์เรื่องชื่อว่าเกาต์รักตัวเองเราก็เล่าเรื่องให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องเกาต์เรื่องอะไรที่เราเป็นที่เรารู้สึกป่วยทางคุณหมอที่มาร่วมงานเขาบอกขอดูมือหน่อยเราก็ยื่นมือไปให้เขาดูมันมีข้อนิ้วเราดำแล้วมันก็เป็นตามข้อดำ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 หมดคุณหมอก็เห็นแล้วก็บอกว่าไม่ใช่เกาต์แล้วค่ะเป็นรูมาตอยด์เราก็เลยไปที่โรงพยาบาลรักษาด้วยการให้ยาแล้วก็มีการฉีดสเตียรอยด์เข้าไป
ช่วงวัยรุ่น โอ้
รักษาได้2 เดือนมั้งครับแล้วก็ ผมมีความอยากจะบริจาคเลือดไงถ้าฉีดสเตียรอยด์ไปทางสภากาชาดเขาไม่รับ
พยาบาลเขายังไม่ให้
ไม่รับ
ไม่รับ
ใช่เราก็เลยแบบอยากทำภารกิจการบริจาคมากอะไรเงี้ยครับถึงขนาดว่า เลิกทำการรักษาเพราะคิดว่าแค่ร่างกายที่กลับมาเดินได้ขยับเขยื้อนได้แค่นี้ก็ดีกว่าตอนที่เราเป็นหนักๆแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ใช้ชีวิตเรื่อยมาอะไรครับแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยการทานดีกินดีจิตใจดีแจ่มใสแล้วก็พักผ่อนมาก
ค่ะ
เป็นคนหวงเรื่องการนอนที่สุดเลยจนมีครั้งหนึ่งไปเที่ยวคลินิกเพื่อนแล้วเขาก็จะมีการตรวจเลือดเราก็เลยอยากรู้ว่า เรามีค่ารูมาตอยด์เหลืออยู่ไหมหลังจากที่เราปฏิบัติชีวิตดูแลร่างกายเรามาดีๆอีกอาทิตย์หนึ่งกลับมาเขาก็บอกว่าไม่มีค่าอักเสบไอ้วันที่ผมเป็นหนักที่สุดอะไอตอนนั้นเหมือนกับภูเขาไฟระเบิดนะครับเดินไม่ได้เดี้ยงโอ้โหใส่กางเกงยังใส่ไม่ได้อย่างที่น้องถามนะครับเพราะมือมันบวมมันใส่ไม่ได้ขนาดกาง
เพราะมือแหกไม่ได้ เจ็บมากด้วยนะแล้วตอนนี้คุณก็หายหมดละ
ไม่มีค่าอักเสบถามว่าเป็นปกติไหมก็เหมือนจะเป็นปกติแต่ก็มีอาการยึดตึงของเส้นอะไรอยู่บ้างแต่ไม่มีอาการเจ็บปวด
แล้วต้องทำรักษาต่อไหม
อ๋อไม่ผมไม่รักษามานานแล้วครับผม
ผมก็รักษาตัวเอง
ใช่ดูแลตัวเอง
แต่เห็นบอกว่านอกจากป่วยรูมาตอยด์ตอนนั้นคือเครียดมากจนถึงขั้นเป็นซึมเศร้าเลย
จริงป่ะ
อยากรู้อะไรต้องรู้ให้ได้ เผือกร้อนตอนบ่าย
ดีมอลเปิดตัวแคมเปญลองได้ลองดีแบบแอลลี่ ชวนวัยเรียนกล้าก้าวข้ามกรอบเดิม ดีมอลแบรนด์เครื่องดื่มมอลต์ยอดนิยม เปิดตัวแคมเปญลองได้ลองดีแบบแอลลี่ สนับสนุนให้เยาวชนไทยกล้าเล่นกล้าเรียนรู้ให้เต็มที่ ผ่านแนวคิดลองสิ่งใหม่ได้โดยไม่ต้องกลัว โดยมีแอลลี่อชิรยานิติพล ศิลปินนักร้องรุ่นใหม่เป็นพรีเซนเตอร์ ถ่ายทอดแรงบันดาลใจจากประสบการณ์จริง ในการลองและพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง แคมเปญนี้เน้นย้ำว่าการเติบโตที่ดีต้องไม่จำกัดตัวเองอยู่แค่ผลลัพธ์เพียงอย่างเดียว แต่ต้องกล้าที่จะลอง เปิดใจเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เพราะการลองผิดลองถูก เป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาศักยภาพและเติบโตอย่างยั่งยืน เป็นแชมป์ก็ดี แต่เป็นคนกล้าที่จะลองต่างหากที่สำคัญกว่า ดีมอลยังพร้อมสนับสนุนทุกก้าวให้พร้อมสำหรับการทำกิจกรรม ด้วยดีมอลนมมอลรสช็อกโกแลตและดีมอลรสชาติใหม่ นมดีมอลรส White Malt
ก็วันนี้เปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์ของ d m a l t ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ แล้วก็การได้ทำงานกับ d m a l t นะคะด้วยความที่ d m a l t เขาส่งเสริมให้แบบว่าทุกคนทำตามในสิ่งที่ตัวเองอยากทำกล้าลองอะไรใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เข้ากับหนูมาก ๆ ถ้าเกิดว่าน้อง ๆ คนไหนแบบมีความฝันอยากบอกว่าให้ทำเลยค่ะ
การลองไม่ใช่แค่ความกล้า แต่เป็นทักษะสำคัญที่สุดที่ทุกคนควรมีเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในอนาคต
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช
นอกจากป่วยรูมาตอยด์ตอนนั้นคือเครียดมากจนถึงขั้นเป็นซึมเศร้าเลยค่ะ
โอ้มันก็เศร้าทั้งนั้นแหละครับเวลามันป่วยสุขภาพจิตมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละอาการ
พี่อ่ำไปปรึกษาคุณหมอเหรอคะหรือว่าไง
ไม่ได้ไปปรึกษาหมอก็อยู่
ว่า
บำบัดตัวเองอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับอยู่เงียบ
ว่าเขาเก่งนะ ว่าเขาทำได้คือจิตใจเขาเข้มแข็ง
ๆต้องเข้มแข็งครับ
ใช่
ของเราที่เวลาคนป่วยไข้เนี่ยอยู่ที่จิตใจมากกว่า
ใช่ครับ
เชื่อเรื่อง ผลแห่งกรรมไหม
เชื่อนะตอนที่ป่วยหนักๆนี่ผมยังคิดเลยว่าเอ๊ะผมไปทำกรรมกับใครบ้างนึกออกนึกได้ก็ดีนึกไม่ได้ก็ดีนึกได้ก็โทรไปหาเขาขอโทษขออโหสิกรรมอะไรกับเขาอะไรเงี้ยครับจนถึงที่สุดแล้วก็แบบโอ้โหทำไมมันยังไม่หายมันยังอะไรกูไปสร้างเวรสร้างกรรมอะไรนักหนาวะ
อืม
ก็เลยคิดถึงว่าอ๋อเจ้ากรรมนายเวรที่แม่งไกลที่สุดคือตัวเราเองนี่หว่า เราทำตัวเองอะพี่
อืม อืม
เราไปใช้ชีวิตแบบนั้นเราทำร้ายเขาอะ ไปนั่งกินเหล้าคืน 3-4 ขวดอดนอน้เละเทะ
โอ คุณกินเยอะเนาะ
โหเยอะเปรี้ยวปากเลยอะ เออ จริง ก็ได้ครับผม
แต่ตอนนี้ก็คือไม่มาก
ก็ถ้าเป็น 100% ก็สัก 99%
ที่ดื่มอยู่ไม่ใช่
ที่ไม่ดื่ม
ใช่ซึ่งตอนนี้ยังเป็นกลิ่นละมุดอยู่เลยนะคะ
ใช่
ไม่เป็น
อ๋อไม่มีเหรอ
โอ้
เมา
ลองโอ้ยพี่ห้าม
ไม่เป็น
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นคือไม่ง่ายเลยนะปูมเชื่อว่าหลายคนพยายามอยู่
ใช่
คือพี่อ่ำก็เหมือนกับเป็นต้นแบบด้วยนะ
มัน
อืม
ของใครหลายๆคน
สำหรับผู้ที่คิดว่าตัวเองเนี่ยติดอะไรอยู่มันติดใจแค่นั้นเองครับผมมันติดใจคือว่ามันติดใจคิดว่าเราอะติดมันจริงๆเราเกิดมาเนี่ยไม่ได้มีมันอยู่ด้วยแล้วก็มีชีวิตอยู่ได้
ค่ะ
แต่เราแค่ไปติดมันติดใจมันแค่นั้นเองอะคือวันที่ผมหลุดพ้นอะ
อืม
ที่ผมสูบบุหรี่ แล้ววันหนึ่งที่ผมจะบวชแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่บริสุทธิ์ในการที่จะไปบวชอะผมก็มีศรัทธาของผมในการที่จะไปยกมือขอ ตั้งจิตอธิษฐานในการลดละเลิกทั้งหมดที่เป็นอบายมุขเพื่อความแสดงความเป็นบริสุทธิ์ของผมอะไรเงี้ย
โหเก่งเนาะ
คือมันต้องมีศรัทธาก่อนนะครับ
เก่งว่ะ
ศรัทธาอะไรก็แล้วแต่ศรัทธาองค์นั้นองค์นี้ได้ครับแต่ต้องศรัทธาตัวเองด้วยว่าเราต้องเชื่อว่าเราทำได้แล้ว1 2 3ลองขาดกับมันดูครับผม
เก่งเนาะ
แต่พอมันมีศรัทธาปุ๊บมันมีศรัทธามันมากกว่าตัวเองอ่ะมันมากศรัทธามันสูงส่งมากมันไม่รู้สึกอยากต้องการอะไรอีกเลยจากตรงที่มันเป็นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเรา set goal ใหม่ในชีวิต
ใช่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 
ว่าเราต้องการไปถึงจุดนั้นให้ได้แต่มีคนหนึ่งที่มาเนี่ยแหละทำให้ศรัทธาหรือว่าความเชื่อของพี่อ่ำเนี่ย
ใช่
แรงกล้ามากยิ่งขึ้นคือคุณอ้ำอธิชาติ
มากขึ้น จริงไหม
สวัสดีครับน้องอ้ำครับผมนี่ก็อีกคนหนึ่ง
น้องอ้ำเขาให้เหรียญพระเจ้าตากคุณใช่ไหม
ใช่ ใช่เหรียญหนึ่ง
คือให้เพราะอะไร
เขาก็รู้ว่าผมก็มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็
อื ม
ได้คุยกันได้คุยพอได้คุยกันเรื่องศรัทธาเดียวกันเนี่ยมันคุยกันง่าย
อืม
ค่ะ
ครับผมก็เลยคุยกันแล้วน้องอ้ำก็ตอนนั้นทำเหรียญองค์พระเจ้าสมเด็จพระเจ้าตากสินกับจตุรงคบาททั้ง4ก็เป็นที่ระลึกสำหรับศรัทธาเดียวกัน
อืม
มี miracle เกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ของผมเกิดก่อนหน้าที่จะเจอน้องอ้ำอะไรในศรัทธานะคุณแม่ฝันว่ามีคุณป้าแก่ๆคนนึงใส่นุ่งคอกระเช้ามาร้องไห้ที่ปลายเตียงคุณแม่แล้วก็บอกว่าอย่าไปยุ่งกับลูกนะตอนนี้ลูกกำลังปรับตัวอยู่เสร็จแล้วก็บอกว่าให้ลูกไปไหว้ที่ศาล วีรชนคนกล้าที่กาญจนบุรีใช่แม่เขาถามผมว่าลูกถ้าแม่บอกอะไรลูกไปเนี่ยลูกจะเชื่อแม่ไหม
อืม
ผมก็เลยบอกแม่ไปแล้วแม่จะมาโกหกผมทำไมแม่มีอะไรก็บอกผมมาแม่ก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเวลาผ่านมาจนถึงวันหนึ่งมันวันอาทิตย์
อ่า
จะไปซื้อรองเท้าวิ่งกับคุณแม่คนเยอะมากเลย ที่จอดรถไม่มีก็เลยหงุดหงิดมากไม่เข้าไปซื้อรองเท้าวิ่งแล้วจะไปไหนดีนะแม่ไปเมืองกาญกันไหม
ไปถึงนั้นเลยเหรอ
ไปที่แม่ว่าไอ้ศาลวีรชนคนกล้าที่แม่บอกมาเนี่ยเราก็นึกถึงในเมือง
เออ
เราก็ขับไปที่ในเมืองมีซื้อพวงมาลัยซื้ออะไรไปไหว้พอจะไปไหว้ปุ๊บนายอเล็กซานเดอร์จอร์จแมนอะไรเต็มไปหมดเลยไงเป็นศาลที่เป็นสงครามโลกครั้งที่สองที่เป็นของฝรั่งเราก็ไม่ใช่นี่หว่าเราก็มาบอกแม่ที่นี่ไม่ใช่อ่ะแม่ก็ไม่รู้ก็เขาบอกแม่มาไอ้เราก็ไปถามคนแถวนั้นคนที่ขายพวงมาลัยอ่ะคนที่ขายพวงมาลัยก็บอกว่าที่นี่ไม่มีนะคะศาลวีรชนคนกล้ายุคไหนนะยุคพระเจ้าตากอ่ะ
เจ้าตาก
ยุคอยุธยา
เออ
อ่า
ไม่มีนะคะลองไปตรงนั้นสิคะค่ายสุรศรีพอไปถึงค่ายสุรศรีก็5 โมงกว่าแล้วอะไรเงี้ยครับไม่รู้จะไปถามใครก็มี เหมือนในทหารอ่ะ
จ็อกกี้
วิ่งอยู่ท่านครับท่านครับที่นี่มีศาลวีรชนคนกล้าที่มีคนมากราบไหว้สมัยอยุธยาไหมครับไม่มีนะที่นี่ไม่มีศาลอะไรทั้งนั้นเลยอ่ะแต่ถ้าจะให้มีแต่มันไม่ใช่ยุคอยุธยามันเป็นยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ที่ไหนครับลาดย่าคืออะไรครับสงครามเก้าทัพ
โอ้
โอ้โห
ย
มันโคตร
ขนลุกอ่ะ
โคตรมันเลยไปถึงมันเป็นอุทยานสงครามเก้าทัพเลี้ยวเข้าไปยังไม่รอดปากทางเข้าไปเหยียบเบรกร้องไห้ก่อนเลย
อืม
ร้องแบบไม่มีสาเหตุร้องแบบเป็นวรรคเป็นเวรร้องแบบหมาตายอ่ะจนตั้งสติได้แล้วก็เดินไปที่พระพาก็เก่าๆล้างๆมืดหมดเลยนะไอ้ไฟแช็กที่มีอยู่ที่พระพาแล้วก็จุดเป็นแสงไฟจากเทียนเล่มเล็กๆอะไรเงี้ยมาแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจว่าขอโอกาสหน้าได้มีโอกาสได้มาทำพิธีการขอขมา ถ้าหากผมได้เคยมีสัญญาอะไรกับที่แห่งนี้ไว้
อืม
ให้ได้ปลดปล่อยสัญญานั้นเถิดอะไรเงี้ยสักพักก็โหขนาดมืดๆก็ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวผีได้กลัวอะไรนะไม่มีคนเลยอะแต่แม่กับน้องไอเนี่ยเขาไปเห็นอะไรบางอย่างซึ่งเขาบอกว่าเห็นเหมือนใครที่อยู่ในป้อมปราการ
อืม
ป้อมปราการเป็นเงาดำๆที่ไม่ใช่คนแต่มันคือเงาของคนที่เดินลงมาอะไรเงี้ย อันนั้นน้องเขาเล่าให้ฟังหลังจากที่ขับรถกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ย
ผมไม่ กล้าเล่าตอนนั้น
ใช่ใช่ใช่แล้วไม่มีคนไม่มีใครอยู่ในนั้นเลยอะไร
หลังจากไหว้กลับมาเสร็จ
ก็ชีวิตมันก็ค่อยตกต่ำลงเพราะว่าผมอ่ะไม่มีงานทำไม่มีงานไม่ใช่ไม่มีคนจ้างพี่ก็มีคนจ้าง
แต่คุณไม่รับ
ไปไม่ได้ไม่ใช่ไม่รับเพราะมันป่วยสภาพมันมือเท้าบวมมันยังไง
ป่วยไง
แสดงว่าตอนไหว้นะคุณยังเป็นอยู่เหรอ
ได้ ใช่ใช่กระดอกกระแดกอยู่เลยค่าไฟก็ไม่มีไว้พี่คือที่บ้านอ่ะที่บ้านน้องก็มีน้องคอยช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยน้องสาวพี่ชายก็คอยช่วยเหลือผมอยู่อะไรเงี้ยแต่แบบเดือนนี้ก็แบบโอ้ยไม่มีค่าไฟเลยว่ะ โอ้ยเมื่อก่อนเดินทับกันยากลำบากกว่านี้ยังอยู่กันได้เลยไม่รู้พูดอะไรออกมาก็ไม่รู้นะสักพักเสียงโทรศัพท์มันกริ๊ง
งานมา
พจน์อานนท์พาไปเล่นตุ๊ดตู่กู้ชาติแล้วก็ได้ค่าจ้างแพงเลยอะวันเดียวเองอะพี่
เดี๋ยวก่อนนะ คุณไม่มีเงินขนาดจ่ายค่าไฟเหรอช่วงนั้นอะ
คือผมไม่มีรายได้เลยพี่อะไรที่มันมีอยู่ก็ขายไปรถเลิศอะไรก็ขายไปแต่จริงๆน้องน้องก็คอย support ช่วยเหลืออยู่แหละน้องก้องน้องอุ๋มพี่อั๋นคุณพ่อคุณแม่อะไรคอยดูอยู่แล้วแหละพี่ต้องกีตาร์อะไรก็ขายอะไรไปหมดนาฬิกาก็ขายไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆเลยเพราะมันไม่มีมันทำอะไรไม่ได้อะ
น้องก้อง
คือถึงแม้ว่าช่วงเวลาพี่อ่ำอาจจะแบบว่าผ่านป่วยไม่มีเงินค่าไฟค่าน้ำอีกหนึ่งกำลังใจนอกจากพี่น้องแล้วคือลูกสาว
ลูกสาวใช่
น่ารักมาก
น่ารัก
แล้วตอนที่คุณป่วยไอดี้ให้กำลังใจไหม
ผมไม่ให้มาเห็นผมอะไม่อยากให้เห็นเพราะว่าสภาพมันไม่ได้มากอะครับเวลาถ่ายรูปยังต้องแบบนั่งอยู่ไกลๆแล้วให้ถ่ายรูปไปแล้วก็ส่งไปให้รูปดูไม่ให้ถ่ายให้เห็นใกล้ๆไม่ให้เห็นมือเห็นอะไรหรอก น่ากลัวมากมันเป็นช่วงเวลาที่
ชีวิตกำลังเหวี่ยงอยู่
ช่วงเวลาที่รับทุกข์แล้วกันตอนแรกก็แบบว่าทำไมวะทำไมต้องเกิดกับกูอย่างนี้ทั้งๆที่กูแม่งอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมารู้ได้ด้วยตัวเองแล้วว่ากรรมที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่เป็นทุกข์เนี่ยมันคือตัวเราทำถ้าวางได้ยอมรับได้แก้ไขได้ก็แก้ไขแก้ไขไม่ได้คือต้องวางต้องยอมรับมาเปลี่ยนตัวเองสมัย พอเปลี่ยนตัวเองสมัยเนี่ยพอคิดได้นะพอคิดได้มันก็มีเป้าหมายในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่บอกเลยว่าตอนที่มีทุกข์มากๆเนี่ย นึกอยู่เลยนะบางทีก็มองกระจกแล้วบอกว่ากูไม่รู้นะว่ามึงจะหลุดพ้นไปได้ยังไงแต่กูเชื่อว่ามึงหลุดพ้นได้แต่กูไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่กูจะอยู่กับมึงคือบอกกับตัวเอง
เผือกร้อนตอนบ่าย
สนับสนุนโดยน้ำหวานเข้มข้นตา Hale's Blue Boy ถ้าใครได้เห็นในคลิปล่าสุดอะได้เห็นไหมที่พี่อ่ำขึ้นไปช่วยน้องแอลลี่ร้องเพลงพ่อแล้วร้องไห้ อันนั้นน่ะโอ้โหอันนั้นน่ะหนูร้องไห้โฮเลยอะ
ขอบคุณค่ะน่าสงสารน้องอะดิ
น่ารักมาก
เขาน่ารักมากเนี่ยโอ้
น่ารักน่ารักมาก
มีอีกหนึ่งคนค่ะที่มีลูกสาวเหมือนกันแล้วก็รักลูกสาวเหมือนกัน
มีลูกสาวเหมือนกันนี่ก็ห่วงคนนี้ก็ห่วงลูกสาว
เหรอ
อ๋อ
มาก
เอามาเหรอ
เชิญเชิญคุณ
สวัสดีครับพี่อ่ำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชมรมลูกสาวสวย
ขอร่วมโต๊ะด้วยนะพี่อ่ำนะ
ยินดีครับยินดีครับ
นี่เขาบอกคุณอ่ำเนี่ยนะคุณอ่ำคุณเอมีลูกสาวเหมือนกันแต่คุณอ่ำเนี่ยนะก็โชคโชนมากเลยตอนเลี้ยงลูกสาวเป็นวัยรุ่นนี่ยากไหมหรือตอนเด็กยากกว่า
ผมไม่ยากเลยครับไม่ยากอะไรเลย ถ้าไปคิดให้มันยากมันก็ยากเองอะมันมีการเจริญเติบโตมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดอยู่แล้วอะครับพี่
แล้วโซเชียลสังคมก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะเราก็อ่านไม่ทันเอง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ถ้า ไม่รู้นะผมเลี้ยงด้วยความไว้ใจอะเราเชื่อมั่นเชื่อใจเขา
แล้วพี่เอล่ะคะเลี้ยงลูกแบบพ่อแบบดุดุหรือว่า
ไม่เลย
ไม่เลยเหรอคะ
นี่ใจดี
ไม่ตีลูกไม่อะไรแต่ให้เหตุผลกับลูก
ถูกต้อง
ให้คุยกันเป็นเพื่อนกันแต่ผมเป็นคนที่ผมห่วงลูกสาวผมมีลูกสาวลูกชาย
อ๋อ
จะบอกเลยบอกว่าไปโรงเรียนนะลูกไปเข้าห้องน้ำห้องท่าสอนลูกตั้งแต่พอเขารู้อะป
อืม
.1 อะไรเงี้ยครับ
อืม
อย่าไปให้คนจับไม้จับมือนะลูก
อืม
เพราะว่าโดยเฉพาะแล้วไปโรงเรียนเนี่ยไปก็ต้องไปกับเพื่อนต้องมีเพื่อนผู้หญิงไปอะไรอย่างนี้
อืมถูกต้อง
จนไอ้แป้งอะกลัวชุดนอนก็ติดนี่แล้วนะกลับมาบ้านเนี่ยเอายางรัดอีก
โอ้โห
คือหวงตัวหวงตัว
พี่
ห่วงตัว
หนักมากเลยนะ
แต่ตอนนี้เปิดตัวแฟนหนู
ใช่ไหม
เผือก
เผือกร้อนตอนบ่ายค่ะ
ตอนบ่าย เป็นไงบ้างเราจะเปิดตัวแฟน
พ่อห่วงไหมคะ
น่ารัก ไม่ครับเพราะว่ามันด้วยวัยแล้วเนาะเขาถึงวัยแล้วแต่จริงๆอะครับอยู่ในสายตามาโดยตลอดจะคบใครอะไรกับใครเนี่ยเวลาที่ลูกโตขึ้นมาเนี่ยบางเรื่องลูกผู้ชายบอกว่าแชมป์มาคุยกับพ่อส่วนน้องแป้งไปคุยกับแม่จะแบ่งหน้าที่กัน
ในการดูแล
ครับแต่บางทีเขาก็จะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันสองแม่ลูกเนี้ยแล้วแม่ก็จะมาถ่ายทอดนะมาเล่าให้ฟัง
สองคนนี้มีหนึ่งอย่างที่เหมือนกันคือเพลงของเขาอะกระทงหลงทาง
แล้วคนนี้
อีกคนนึงคือลอยกระทงวันสงกรานต์มันเกี่ยวอะไรทำไมต้องแบบลอยกระทงคะพี่อ่ำปี43
น่าจะประมา
ของพี่ 41
ณใช่
หนูม.1
อ๋อผมจำได้
หนูก็เลยทันเพลงพี่
อ๋อนี่มีข่าวอันนึง
ที่ตกแพ
เออนั่นแหละที่ถ่ายที่ทะเลอ่ะ
แล้วผมกระทงหลงทางเนี่ยก็คือเพลงน่ะมันเกิดติดขึ้นมา
อ่า
มันติดที่ว่าเขาไปวิพากษ์วิจารณ์กันว่าคนร้องเนี่ยเป็นทอม
อืม
ช่วงที่ผมไปเรียนโรงเรียนครูอ้วนแล้วผมก็ยืนดูแล้วแดนเซอร์ยืนอยู่ข้างหน้าจอแล้วบอกเนี่ยทอม
เขารู้จักคุณเหรอ
ไม่รู้จักดิ
เขาไม่เห็นหน้าก็จำหน้าไม่ได้
ไม่รู้จักไม่เห็นผมยืนข้างหลังไงเขานินทาเราอยู่
คุณทอม
ใช่
อ่ะคุณเราลงวันสงกรานต์
พี่เอออกเพลงช่วงก่อนลอยกระทงก็เลยดังเพลงเนี้ยออกช่วงวันสงกรานต์
ครับ อืม
อาทิตย์หนึ่งก่อนหน้านั้นก็จะปล่อยเพลงตามคลื่นวิทยุอะไรเงี้ยครับแล้วก็บอกโอ้เพลงประหลาดดีแล้วมันอยู่ใน
ครับ
ลอยกระทงวันสงกรานต์ได้ไง
เพลงพี่อ่ำเศร้าเพลงพี่อ่ำเศร้า
ใช่ช้าๆ
ใช่
บ้าบ้าบออะไรเงี้ย
ขอบคุณพี่อ่ำพี่อ่ำผลงานตอนนี้มีอะไรบ้าง
ก็ยังมีผลงานละครทั้งช่อง3ที่ยังไม่ได้ on air อีกอะไรเงี้ยครับแล้วก็
โอ้หลายเรื่อง
แล้วเพลงก็ตอนนี้ก็ทำวงรับงานดนตรีร้องเพลงกลางคืนอยู่ครับ
คือจริงๆอ่ะรุ่นเนี้ย ไปเล่นตามงานเลี้ยงนั้นเลิศมากเลยไหมมันถึง
ตำนาน ตำนาน
อืม
จาถึงใจสนุกจ้างไปคุ้มเพราะว่าไงเขาเต็มที่เขา
ใครก็รู้จัก
entertain ก็ติดตามพี่อ่ำได้อย่าลืมติดตาม
ขอบคุณครับ
วงอีเวนต์พี่อ่ำได้เลยนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่อ่ำนะคะ
ขอบคุณมากครับ
พี่อ่ำขอบคุณนะ
พี่เอต้องอยู่
ขอบคุณมากครับ
คะ
ต่อก่อนนะ
ถ้าไม่บอกว่ามีลูกแล้วก็ไม่มีใครเชื่อ
ไม่เชื่อ
จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยหน้าผมพังแล้วเหมือนกันนะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เคยดูผมมาเนี่ยผมมาเล่นละคร 2544 อะไรมันก็เปลี่ยนไปได้พี่ก้องโดยเฉพาะผมเล่นลิเกมาตั้งแต่10 ขวบ 10 ขวบนะปีนี้ผม51แล้วถ้านับกลมๆเลยก็คือเล่นลิเกเนี่ย40 ปีเต็มแล้วคือเนื้อบูม3ที่บางทีเล่นกลางวันด้วยมีแต่เครื่องสำอางทั้งแสงไฟแสงแฟลชแสงแดดนู่นนี่นั่นคือร้อนมากๆทำร้ายผิวหน้าเรามาโดยตลอดแล้วหน้าผมนะคะพอเลิกลิเกแล้วอ่ะไปขึ้นคอนเสิร์ตอ้าวลบปั๊บแต่งนักร้องแต่งนักร้องเสร็จเช้ามาถ่ายรายการรายการเลิกปั๊บไปถ่ายละครคือนอนก็น้อยเพราะฉะนั้นปัญหาผิวหน้ามันเลยมาหมดแล้วจะบอกว่าทำงานอยู่ตรงนี้นะครับเห็นของขายในทีวีเยอะแยะมากมายแต่มีอยู่ตัวหนึ่งครับที่เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการใช้กันเยอะเหลือเกินแล้วก็พูดถึงครับก็คือตัวนี้ ไตรจีน่าผมกล้าใช้ก็เพราะพี่นีโน่เนี่ยครับเขาเข้าห้องแลบส่งผลตรวจผมก็เลยมั่นใจแล้วก็เปิดใจใช้ไตรจีน่าตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้แล้วตัวนี้นะต้องบอกว่าคุณภาพของเขานะครับ 12x ครับเขามีเอกลักษณ์เฉพาะนั่นก็คือไฟดีแมทริกคอล่าไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยแนวตั้งระหว่างคิ้วร่องน้ำหมากริ้วรอยแนวนอนก็คือหน้าผากแล้วก็ตีนกาต่างๆมันจะแลดูบางลงจางลงภายใน 14 วันมารายการเผือกร้อนตอนบ่ายแบบนี้ทั้งทีโปรก็ต้องดีที่สุดสิจ้าไม่ต้องไปรอโปรวันอื่นนะครับเปิดตัวของแถมตัวใหม่ด้วยเอามาแถมฟรีๆคุณจองเอาไว้ก่อนแล้วเงินเนี่ยนะครับมีเมื่อไหร่ก็ค่อยจ่ายเมื่อนั้นสบายๆเลยพร้อมค่อยจ่ายโทรมาที่ 1577 1577 หรือ Line @ไตรจีน่าแบรนด์นะครับวันนี้200 สายคุณจะได้อะไรได้แบบนี้เลยเซรั่ม2กระปุกใหญ่ด้วยกันแล้วก็ฟรีพกพาไปอีก2นะครับแล้วที่สำคัญวันนี้นะครับผมบอกเลยตัวนี้เป็น
ว้าว
brightening สูตรใหม่นะฮะอีก1ขวดด้วยกันทั้งหมด5ชิ้นนี้10,000 กว่าบาทไม่ต้องจ่ายจ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นใช้ได้นาน 4-5 เดือนตกเช้า15 บาทเย็น15 บาทตัวนี้นะครับ brightening สูตรใหม่เข้มข้นมากๆใครที่หน้าหมองคล้ำต้องลองตัวนี้ผิวคุณจะดูสว่างกระจ่างใสและเรียบเนียนปกติขายอยู่ที่
ชอบมากเลยอะเซรั่มอันเนี้ย
1,200 บาทแต่วันนี้ไม่ขายแถมไปเลยแถมฟรีๆเอาไปด้วย5ชิ้นนี้นะครับคุณจ่ายเพียง 2,990 บาท 1577 5 ชิ้นหมื่นกว่าบาทนะครับจ่ายเพียง 2,990 บาทแล้วถ้าของเขาไม่ดีจริง16 ปีแล้ว
อยู่มากี่ปีนะ
16 ปี
ไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้
ถ้าไม่เชื่อนะครับผมให้ดูคนนี้เลยพระเอกตลอดกาล
โอ้โห
ค่ะ
อาหมูดิลกของเราเมื่อก่อนนะอาหมูเนี่ยก็หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ในวัย68เขากลับมาได้ขนาดนี้พวกเราอะเจอเขาตอนนี้ไม่เรียกอาแล้วนะต้องเรียกพี่หมูแล้วเหมือนกัน
ผิวว่าหมูคือดีมากอะ ใช่
เพราะฉะนั้นนะครับคุณพ่อคุณแม่10 ปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นโทรมาก่อนที่ 1577 1577 หรือ Line @ไตรจีน่าแบรนด์200 สายนะครับคุณจะได้เซรั่มไป2กระปุกใหญ่ฟรีพกพาไปอีก2 brightening อีก1เป็นสูตรใหม่นะครับทั้งหมด5ชิ้นนี้ 2,990 บาทโปรดีโปรเด็ด 1577 แม่จางแม่รีบหยิบ แว่นตา แล้วโทร1577ร้องสิร้องต่อ
โอ๊ย อย่าลืมกดมาแล้วกันนะคะ1577ขอบคุณพี่เอด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
คุณพี่เอค่ะ หน้าเด็กจริงๆเลยชอบมาก
ใช่แล้วก็วันนี้ขอบคุณร้านอาหารนี้ด้วยนะคะ1700 Terrace Bar and Restaurant ค่ะหมดเวลาเผือกร้อนตอนบ่ายแล้วนะคะสัปดาห์หน้าเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ เผือกร้อนตอนบ่าย